นิทาน เรื่อง หนูน้อยนักทายอายุ ในประเทศของเรานั้น ตั้งแต่สมัยก่อนมีบุคคลที่มีความสามารถโดดเด่นอยู่มากมาย เมื่อเหล่าประเทศเพื่อนบ้านได้ยินคำเล่าลือเหล่านี้เข้า ก็เกิดความสงสัยใคร่รู้เป็นอย่างมากว่าข่าวลือนั้นเป็นจริงหรือไม่ ในขณะที่ประเทศของเรากำลังเกิดข่าวลืออยู่นั่นเอง ประเทศเพื่อนบ้านก็มาเยี่ยมเยียนและออกอุบายอันแยบยลเพื่อดูว่ามีคนที่ฉลาดและมีความสามารถขนาดไหน ทูตของประเทศเพื่อนบ้านจึงส่งม้วนรูปภาพรูปหนึ่งให้แก่ทูตของประเทศเราไป แล้วบอกว่า
กรุณาทายอายุของผู้เฒ่าที่อยู่ในรูปภาพนี้ให้ถูกด้วยเถิด
ทูตของประเทศเพื่อนบ้านอ้อนวอนขอให้เพียงแค่รู้อายุเท่านั้น ก็รับปากว่าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ พระราชาก็เกิดความสงสาร พลางคิดแค่เพียงว่าในบรรดาผู้คนมากมายก็คงจะมีคนที่รู้คำตอบนั้น จึงตอบตกลงด้วยความเต็มใจ หลังจากนั้นเหล่าข้าทาสของท้องพระโรงที่มาพินิจพิจารณาดูรูปภาพต่างก็ไม่มีใครสามารถบอกอายุได้เลย ในรูปภาพนั้นมีคนแก่อยู่หนึ่งคนและไก่หนึ่งตัว นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถบ่งชี้ให้รู้ถึงอายุได้เลย พระราชาจึงกังวลเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นเองมีข้าทาสคนหนึ่งพูดขึ้นว่า
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ถ้าเช่นนั้นขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ข้าออกไปตามหาผู้ที่สามารถทายอายุของผู้เฒ่านี้ได้อย่างถูกต้องด้วยเถิดพ่ะย่ะค่ะ
ชายผู้นั้นและข้าทาสคนอื่นๆ ต่างก็โค้งคำนับ พระราชาชี้นิ้วไปที่ข้าราชการนายหนึ่งแล้วสั่งว่า
อย่างนั้นก็ดี เจ้าจงไปตามหาคนผู้นั้นแล้วพามาพบข้า
ข้าราชการคนนั้นจึงนำรูปภาพติดตัวไปด้วยและออกเดินทางไปทั่วประเทศ แต่ทว่าได้ลองถามใครๆดูก็ไม่มีใครรู้เลย ข้าราชการใช้ความพยายามต่อไปอย่างไร้ซึ่งความหวัง เดินด้วยความห่อเหี่ยวไปตามถนนอย่างอ่อนระโหยโรยแรง ในขณะที่ก้าวเดินไปอย่างไม่มีจุดมุ่งหมายนั่นเอง ก็พบกับหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นฝนก็ตกลงมา จึงเข้าไปหลบที่ใต้ชายคาหลังคาฟางข้าวของบ้านที่อยู่ข้างทาง และรอจนกระทั่งฝนหยุดตก ทว่าข้าราชการก็ได้ลอบมองเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆ มองเห็นเด็กคนหนึ่ง อายุราวๆ เจ็ดถึงแปด ขวบ กำลังดูแลบ้านอยู่ และทางด้านตะวันออกของบ้านมีโรงโม่อยู่ มองเห็นผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นแม่ของเด็กกำลังต่อครกกระเดื่องอยู่ และในขณะนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็ตะโกนเรียกเด็กว่า
คิวโดอีเอ้ย เอาไม้กวาดให้แม่หน่อย
ค่ะแม่ เด็กหญิงตอบรับทันที แต่ไม่อยากจะตากฝนไป จึงได้เรียกสุนัขมา และเอาไม้กวาดผูกไว้กับหลังของสุนัข แม่คะ แม่ลองเรียกเจ้าตูบดูสิคะ แม่ของเด็กน้อยตะโกนเรียกสุนัข ทันใดนั่นเอง สุนัขก็วิ่งไปทางโรงโม่อย่างรวดเร็วดังลูกธนู ทีนี้เด็กน้อยก็สามารถนำไม้กวาดไปให้แม่ได้ โดยที่ไม่ต้องเปียกฝนเลยสักเม็ดเดียว
คนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ เด็กที่มีความสามารถขนาดนี้ บางทีอาจจะสามารถทายอายุของคนในรูปภาพถูกก็ได้
เมื่อข้าราชการคิดเช่นนี้ ก็เลยเปิดรูปภาพให้เด็กน้อยดู แล้วถามขึ้นว่า
นี่แน่ เจ้ารู้มั้ยว่าผู้เฒ่าในรูปเนี้ยอายุเท่าไหร่
เด็กน้อยถือรูปภาพไว้ครู่หนึ่ง จากนั้นก็มองข้าราชการผ่านๆ แล้วก็พูดขึ้นมาอย่างไม่ใส่ใจมากนักว่า ไม่ทราบหรอคะ คนแก่คนนี้มีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ
หืม เจ้ารู้ได้อย่างไรน่ะ
ตรงนี้ไงคะ ข้างๆคนแก่มีไก่อยู่ไม่ใช่หรอคะ เวลาเรียกไก่ก็ต้องร้องคูคู ใช่ไหมคะ คูคูแปลว่าเก้าเก้า เก้าคูณเก้าก็เป็นแปดสิบเอ็ดไงคะ ก็แสดงว่าคนแก่คนนี้มีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ เมื่อข่าวนี้ไปถึงพระราชา ก็ทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก และบอกอายุของคนแก่ในรูปให้ทูตของประเทศเพื่อนบ้านทราบ และผู้คนก็ชมเชยสติปัญญาอันชาญฉลาด พร้อมกับมอบรางวัลอันยิ่งใหญ่ให้แก่เด็กน้อยคินดงอี หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เข้ามาในประเทศอีกมากมาย และหนูน้อยคินดงอีก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงของประเทศ